สวัสดีครับ ผมวิเศษถนัดปอกครับ มื้อนี้จะพามาไต่แมงจีนูนครับ ไต่แมงจีนูนแต่ว่า ฤดูกาลเดือน 6 มิถุนา 7 กรกฎานะครับ ฤดูกาลผสมพันธุ์กันครับ <laughs> จีนูนก็คือจีนูนแก่นะครับ จีนูนแข็งนะครับ สิพามาเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดครับ จีนูนเดือน 6 เดือน 7 ครับ ฤดูกาลผสมพันธุ์มันนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ แมงจีนูนเดือน 6 เดือน 7 มันจะเป็นจั่งซี้ครับ เป็นคู่ๆ ครับ นี่ เห็นบ่ ผสมพันธุ์กันเป็นคู่ๆ ครับ เขาจะผสมพันธุ์กันแนวนี้ครับ เป็นคู่ๆ ครับ กกสะขาบครับตัวนี้ นี่เป็นคู่ครับ กกคู่เลย นี่คือแมงจีนูนเดือน 6 เดือน 7 นะครับ 6 มิถุนา 7 กรกฎาครับ ก็จะผสมพันธุ์กันนี่ครับ ไปจับคู่ เดือนเมษาครับ ก็ท่านมีคู่นะครับ เดือนนี้เอามากินกับแข็งนะครับ กระดูกแข็งครับ จีนูนตัวใหญ่นะครับ นี่เป็นคู่ๆ เลยครับ มุ้ยโดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> โอ้ หาง่ายเลย จับเป็นคู่ เดือนนี้ก็สิ โอ้ ปีกมันแก่ครับ คู่บ่ได้ครับ นี่จับมานี่ คู่บ่ เดี๋ยวหาต่อไปครับ ต่อสุดท้ายเลยจะมาถ่ายเบิ่งว่ามันได้หลายปานใด นี่ โอ้ สี่ตัวครับ สองคู่ โอ้ เฮี้ยงกันนะครับ เห็นบ่ ดังผสมพันธุ์กันครับ กำลังเบิดจำเบิดอยู่ <laughs> เอ้า นี่มาจังได มีดไปจังได เบิ่งคักครับ เบิ่ง สี่ตัวครับ สองคู่เด้อ คู่หนึ่งเนาะ กล้องบ่ถึงครับตรงนั้น เป็นคู่ๆ ครับนี่ เดือน 6 มิถุนา เดือน 7 กรกฎาคมครับ ปลายเดือนมิถุนาครับ ผสมพันธุ์กันครับ เบิดแล้วครับ บ่มีกิโลแล้วครับ เอามันคายออกละ ตื่นมัน โอ้ อีกคู่หนึ่งครับ โอ้ เพิ่นคืออยู่ผู้เดียวเนาะ <laughs> นี่คู่หนึ่งครับ โอ้ หลายคู่ อึ๊บ คนนี้คือตัวเดียวเนาะ อึ๊บ ตัวเดียว อ่ะ นี่ อีกคู่หนึ่ง นี่ ตัวนี้กกติ้วนะครับนี่ ถ่ายยังไงไม่เห็น โอเค ติ้ว ช่วงนี้จะเป็นคู่ๆ นะครับ ค่อยเห็นมีตัวเดียวนะ อ่ะ เรามาเบิ่งกินนูนครับ ไต่มาแล้ว เป็นลายส่ำใดครับ มันหมานครับ พอได้ป่นได้แก่วครับ 30-40 ตัวอยู่ครับ ใกล้สิเบิดฤดูกาลมันแล้วครับ มันก็สิแข็งครับ หัวมันแข็ง ขาแข็งครับ ย่ำยากเด้อ <laughs> ฤดูกาลผสมพันธุ์เขาก็ปีหน้าฟ้าใหม่มาพ้อกันอีกครับ ได้ไต่ ใกล้สิเบิดฤดูกาลกินนูนครับ คืออึ่งนี่แหละครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ฮ้องโอกอากโอกอากแล้วก็จับคู่กัน ก็หายไปปีหนึ่งก็สิมาใหม่เสร็จ ผสมพันธุ์กัน ครับ พอได้ป่นได้แก่วครับ พอดี หมานๆ ปีหน้าฟ้าใหม่มาไต่อีกครับ <laughs> เขาผสมพันธุ์กันเลย พุ้นละ เดือนมีนาเมษาพุ้นละ